เอาล่ะทราบไหมฮะว่ากรดไหลย้อนเป็นมาเมื่อไหร่แล้วก็เพราะอะไร
ผมเป็นกรดไหลย้อนตอนแรกยังไม่รู้ตัว รู้แต่ว่ามันมีอาการอึบขึ้น
อืม เลอ
อึบอ่าแล้วก็มี
มีแก๊สขึ้นมา
อ่าใช่ตอนนั้นยังไม่หนักเท่าไหร่มันจะมาหนักตอนที่ผมทำงาน
ครับ
ผมเป็นพ่อค้า
อืมอืม
ทำงานเอ่อคือนอนไม่เป็นเวลาแล้วก็กินไม่เป็นเวลา คือผมเนี่ยจะนอนสี่ทุ่ม
อืม นอนตอนสี่ทุ่ม
ใช่แล้วก็ตื่นตีสามเพื่อออกไปทำงานถึงห้าโมงเช้า
ตื่น ตื่นตีสามเพื่อไปทำงานถึงตีห้า
ใช่ ใช่ ใช่เอ่อห้าโมงเช้าเลยครับ
ห้าโมงเช้าสิบเอ็ดโมงอ่าอ่าฮะ
สิบเอ็ดโมงใช่ สิบเอ็ดโมง
อ่าฮะ
ทีนี้ก็เลยมีพฤติกรรมการกินที่ที่ไม่เหมือนคนอื่นก็คือพอกินเสร็จก็นอนเลย
อ๋อเพราะนอนสี่ทุ่ม
ใช่
พอกินกินมื้อสุดท้ายก็คือตอน
เอ่อหกโมงเย็น
หกโมงเย็นเสร็จปุ๊บนอนเลย
ใช่นอนเลยบางทีก็สามทุ่มก็คือสามทุ่มอ่ะอืม
อ่าฮะ กินกินมื้อหนักเบาแค่ไหนก็
โอ้จัดเต็มฮะ
จัดเต็มฮะ
จัดเต็มเลยฮะ
อ่าเพราะดูทรงแล้วน่าจัดเต็มฮะ
ประมาณนั้นเลย
อ่าอ้าวเสร็จปุ๊บกินปุ๊บนอนเลยนี่สันนิษฐานได้เลย
<laughs> ครับแน่นอน
และอาการมันก็คือ
เอ่อจริงๆแล้วผมเมื่อก่อนนะเมื่อตอนเมื่อตอนนั้นอ่ะผมดูดบุหรี่ด้วยแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์
อืม อ่าดื่มเหล้าอ่ะอ่าดื่มเหล้า
อ่าแน่นอนครับนิดนึง
พอดื่มแอลกอฮอล์เดี๋ยวก็นึกว่านักแอลกอฮอล์ล้างแผลหรอก
<laughs> ก็พอตื่นมามันก็จะมีอาการทีนี้มันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ อ่าอาการแรงขึ้นเรื่อยๆคือตื่นมาแน่นหน้าอก
อืม
แสบหน้าอกเลย
อืม
แล้วมันจะเริ่มตีขึ้นน่ะตั้งแต่ตรงช่วงนี้
อืม
ขึ้นมาถึงลิ้นปี่เลยนั้นมันมันเหมือนมีลมมันดันขึ้นมา
อืม
เป็นน้ำเปรี้ยวๆออกมาด้วยสีออกเอ่อเขียวๆจางๆหน่อย
เออ คือมันออกมาทางปากเลยเหรอ
ตอนเช้าใช่เช้าออกมาเลยครับผมจะมีกระโถนตอนนั้นมันจะมีกระโถนของผมส่วนตัวเลย
ครับ
ตื่นมาต้องตรงนั้นก่อนเลย คือ
คายออกมานี่เป็นน้ำใสสีเขียวๆเลยนะ
ใช่ แล้วตอนนอนก็จะมีอาการแสบอกด้วย
โอ้โห
ฮะแล้วก็ทีนี้พอเป็นหนักเข้าเนี่ยผมก็เลยไปร้านขายยา ก็เลยไปเล่าอาการให้เภสัชร้านขายยาฟัง
อืม ครับ
เขาก็เลยให้ผมแนะนำว่าเอ้าเอางี้ละกันกินเอ่อยาธาตุขาวเนาะจะได้ดีขึ้นก็เอายาธาตุ
ยาธาตุน้ำขาวอะเหรอ
ใช่ครับยาธาตุน้ำขาวฮะ
เออเออเอ๊ะมันไม่น่าเกี่ยวกันนะ
ครับ เออ กินกินยาธาตุเนี่ยสามปีเต็มๆเลย
กินมาสามปี
ครับ
อ้าวกินแล้วไม่หายแล้วคุณก็ยังกินอยู่นั่นนะ
ครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรไงก็เออกินก็กิน ก็ไม่เป็นไร
งั้นไม่ใช่เภสัชกรแล้วล่ะที่ให้ของคุณไปเออ
<laughs> ครับผม
เออเออเอออ่ะ
ทีนี้เรื่องของผมเนี่ย เอ่อมันมันก็เป็นเป็นหนักเรื่อยๆจนวันนั้นเนี่ย ผมไปบ้านพ่อบุญธรรมแกก็เห็นผมวางยาธาตุน้ำขาวไว้ ตรงนั้นแกบอกลูกลูกเป็นไรทำไมรู้ต้องกินบอกว่าเป็นกรดไหลย้อนป้า กรดไหลย้อนมันมันมันแรงมันแรงมาก
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นก็ไม่หาย
แกก็เห็นอาการ ใช่
กินยาที่ว่าก็ไม่หาย
มัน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 ช่วยให้ให้ให้มันเย็นเฉยๆ แล้วก็แต่ว่าอาการอาการอาการอ้วกอาการเปรี้ยวก็ยังมีอยู่
อ๋อ แต่กินแล้วก็ไปนอนก็รู้
ใช่ใช่ครับ
ไม่คิดหาวิธีรักษาอย่างอื่นแล้วเช่นไปหาหมอเปลี่ยนหมอ
เออก็ไม่ได้ ไม่ฮะไม่คิดเลย
ก็ทนมันไป
ครับก็คิดว่าตัวเองเออมันก็แค่เนี้ย <laughs> ครับผมสามปีเต็มๆเลย
สามปีนะ โอ้คุณแข็งแรงมากเลยนะ อาจารย์ครับกรณีของน้องน้องเอ่อธีรวัฒน์เนี่ย เขาเขาไม่ใช่จากจากหูรูดที่เสื่อมใช่ไหมฮะ กรณีของกรดไหลย้อนที่เราเคยคุยคุยกันว่าเออบางคนเนี่ยเป็นหูรูดเสื่อมแต่พฤติกรรมของเขานี่คือทานแล้วนอนเลย
ค่ะ ก็อันนี้ก็เสื่อมได้นี่
อ๋อไม่ได้ต้องเกี่ยวกับอายุเลย
เพราะว่าอาหารมันทานมื้อหนักใช่ไหมฮะ
หนักทุกมื้อครับอาจารย์
หนักทุกมื้อเพราะว่ามันเยอะเกินไปไงฮะ
ครับผม
อืม
จัดเต็ม
คือทาน
จัด
จัดเต็ม
ทานอาหารเยอะเนี่ยมันจะทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้เช่นกัน
เต็มฮะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นผมเรียนถามอาจารย์ว่าจะทานแค่ไหนถึงรู้ว่า
ครับ
พอดี ไม่อิ่มไม่เยอะจนเกินไป
จริงๆต้องทานช้าๆไม่ทานเร็วนะคะเพราะทานเร็วเนี่ยเราจะอิ่มช้าเราจะกินเยอะมาก
ก็บุฟเฟ่ต์มันจับเวลาอาจารย์ มันให้กินอยู่เก้าสิบนาทีอะแล้วมันก็มาเร่งเวลายื่นอยู่นั่นนะ ไม่ได้แซวเล่นนะอาจารย์
ค่ะต้องกินช้าเพราะว่า เวลาเราทานอาหารเข้าไปถึงกระเพาะเนี่ยมันจะส่งสัญญาณขึ้นไปที่สมอง
ครับ
ว่าอิ่มแล้ว ในขณะนี้
อืมมันมีกระบวนการของมัน
อ่าแต่ถ้าเรากินเร็วๆมันเข้าไปเยอะทันทีใช่ไหมฮะ
ครับ กว่าสมองจะบอกว่าอิ่มนี่ผ่านไป
อ่า มันเยอะแล้วเต็มกระเพาะละล้นกระเพาะละ
อ่า ซึ่งอย่างลักษณะของธีรวัตรก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะแล้วทานอาหารมันด้วยเปล่าฮะ
ทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
เบคอน
แน่นอนครับ
หนังไก่
ไก่ทอด
ไก่ทอดนะต้องติดมัน
แก ประมาณนั้นเลยครับ
เออนะฮะ
โดยเฉพาะของหวานเป็นของชอบกินก่อนนอนมาก
นี่อนาคตเบาหวานจ่อแล้วนะฮะ
แล้วก็ต้องต้องต้องกลั้วด้วยกลั้วด้วยเหล้า
เออ กลัว กลัวด้วยเหล้าด้วย
ประมาณนั้นเลยครับเมื่อก่อน
<laughs> ประมาณนั้นเลยฮะ
<laughs> ก่อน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 ที่
แอลกอฮอล์ก็ทำให้หูรูดอ่อนแอได้
แอลกอฮอล์ด้วย อ๋ออ่ะเสร็จแล้วคุณพ่อมาเห็น
ครับก็เลยถาม
ว่าเป็นอะไร
อ่า แล้วแกก็ไม่ได้สนใจผมอีกเลยแล้วก็ปล่อยปล่อยผ่านไปจนจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ถามพอกระทั่งวันหนึ่งผมกลับมาจากงานกลับมาจากทำงาน ก็วันนั้นกลับมาบ้านเปิดฝาชีดูไม่มีอะไรกิน
อืม
ไม่มีอะไรกินก็งุนงิดแล้วเอ๊ะไม่มีข้าวกินไปเปิดตู้เย็น เจอน้ำมังคุดอยู่หกซอง ผมเลยขโมยแกกิน <laughs> ผมขโมยแกกินสองซองแล้วผมก็นอนเลย คือมันหิวครับมันหิวมันไม่มีอะไรกิน
ครับเข้าใจฮะคนหิวฮะ
ก็เลยไปตอนแรกมองดูเอ๊ะอะไรวะเป็นซองซอง น้ำยาปรับผ้านุ่มคิดเลยในใจ
เออ คุณไม่คิดอย่างนั้นบ้างเหรอ
มองแล้วแล้วมีรูปเหมือนผู้หญิงหรือผู้ชายวิ่งวิ่งลันล้ากัน
เอ้ยแต่คุณก็คิดได้แต่คุณก็คิดได้นะน้ำยาปรับผ้านุ่มใครเอามาแช่ในตู้เย็น
คิดในใจน้ำยาปรับผ้านุ่มแน่นอนแต่ว่าโอเคอ่านอ่านภาษาอังกฤษอ๋อ mango teen juice
อ๋อ
น้ำผลไม้
อ่าทานได้
กินกินไปเถอะกินกินไปเถอะก็กินเข้าไปแล้วก็เย็นนั้นก็นอน
ครับ
นอนปุ๊บทีนี้ป้าป๊าก็มาปลุกเอ้ยเอ้ยตื่นตื่น ผมก็ตื่นตื่นขึ้นมาปั๊บแกถามใครกินน้ำมังคุดป๊า ทำไมเหรอกินกินไม่ได้เหรอกินได้
อืม
แต่รู้ไหมนะมันกินเพราะอะไรผมบอกไม่รู้หิวกิน
เออเออ
หิวก็กิน
อ่าฮะ
อ่าพอพอเสร็จแล้วตื่นมาตอนแรกไม่สังเกตอาการตัวเองก็เลยมานั่ง นั่งมองเออทำไมวันนี้อากาศมันดีมันหายใจคล่อง อากาศมันดีดีเออพอหายใจคล่อง แต่ก็เริ่มมองอาการตัวเองว่าเออเอ้าอาการที่มันมีน้ำเปรี้ยวๆ
อืม
มันมันมันมีน้อยลง มันมีน้อยลงแล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยแอะออกมาคือไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยอ่าไม่ค่อยไม่ค่อยออกมา
อืม อ่าไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยมาก
ทีนี้ป๊าป๊าก็ถามเออกินน้ำมังคุดไปแล้วเป็นไงบ้าง ก็ก็ดีนะก็มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเออก็อิ่มสองซองนะฮะ
ก็อิ่มอ่ะ <laughs> โอ้โหกินเยอะจริงๆอะ
คือมีอยู่หกซองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าป๊าป๊าซื้อมาแช่ตู้เย็นไว้ป๊าก็เลยบอกเออพอกินไปแล้วเป็นยังไงบ้างลูกก็เลยบอกเออดีป๊าป๊ามันมันมันเป็นยังไงมันมันมีสรรพคุณอะไรอ่ะ
ครับ
แกก็เล่าให้ฟังถึงสรรพคุณของมันอ๋อมันช่วยลดอย่างนี้อย่างนั้นอ่า
อ่า
แล้วลูกกินไปอ่าใช่ถึงบางอ้องเลย
เลยถึงบางอ้อ
ทีนี้แกบอกเอางี้แล้วกัน ไหนๆหนูจะนอนแล้วหนูเอาไอ้นี่ไปกินแกก็ใส่มือมาเลยสองเม็ดกินไปทั่ว ภาษาโคราชบอกกินไปทั่ว <laughs> กินไปทั่วคือกินไปเลย
กินไปเลย
<laughs> กินไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมารับรองแจ่มแกบอกงี้เลย
อ่า
พอกินไปตื่นเช้ามาก็ เออตื่นมาก็เอออากาศดีนะแล้วก็อาการที่มันแสบอกเนี่ย
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยผมผมตกใจมากเพราะว่าผมเป็นมาสามปีนะ
อืม
อ่าหลังจากแล้วแล้วพอพอจากนั้นก็ห่างห่างไป
อืม
อาการคือกินกินแค่ไม่ถึงอาทิตย์มั้งพี่ตอนตอนช่วงแรกนะของผม
แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมใช่ไหม
เฮ้อไม่เลยครับ
ยังจัดเต็มเหมือนเดิม
ทุกช็อตครับ
อืม
ผมมาเคยกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมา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 หลายตัวอยู่ที่เกี่ยวกับกรดไหลย้อนแต่ว่ามันก็ยัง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 ไม่ชัดเจน
ไม่ดีขึ้น
ครับผมยังไม่ชัดเจนก็เลยเออมันคืนเดียวนะใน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 ตอนที่กินน้ำมังคุดแล้วมันลดลงอาการที่แสบมันน้อยลง ก็เลยก็เลยบอกป๊าป๊าแนะนำหน่อยก็เลยป๊าป๊าก็เลยให้แนะนำให้รู้จักกับอาจารย์ธนกรที่ศูนย์โคราช
อืม
แกก็เลยเล่าให้ฟังอ๋อมันเป็นอย่างนี้กระบวนการมันเป็นอย่างนี้ นะ
อืม
ผมก็เลยอ่ะตัดสินใจซื้อเลย
ก็เลยลองทานเลย
ครับเพราะว่าผมผมรู้ด้วยตัวเองไง
เริ่มกินจริงๆจังๆแล้ว
เออเริ่มกินจริงจังใช่แล้วครับสองปีสองปีที่ผ่านมา
อ๋อนี่ทานมาสองปีแล้ว
ครับผม
อ๋อแล้วกรดไหลย้อนดีขึ้น
สองปีที่ผ่านมา ดีขึ้นครับดีดีขึ้นดีขึ้นอย่างอย่างชนิดที่ว่าอาทิตย์เดียวเนี่ยผมแบบหายใจได้คล่องขึ้นเลยแล้วก็อาการอาการกินแล้วตื่นมาแล้วมันแน่นหน้าอกมันไม่มี อาทิตย์เดียวครับแบบรู้เรื่องเลย
อืม อ่าอาจารย์ครับ
แล้วก็แล้วก็จากนั้นผมตัดสินใจกินมาตลอดเลยแล้วผมก็ไม่เลิกกิน
อืมอืมอ่ะ
ฮะ
แต่แต่ก็อาหารก็ยังจัดหนักอย่างเดิม
ทุกมื้อครับ
ก็ต้องกันไว้ไง ก็เลยได้บิมมาช่วยไงฮะอาจารย์ อย่างนี้จะช่วยได้ไหมอาจารย์
ก็คงต้องกินสี่เม็ดไปตลอดชีวิต
ไปตลอดนะฮะ
ครับกินผมกินตื่นเช้ามาผมกินเลยแล้วก็ก่อนนอนผมก็กินอีกสองเช้าสองเย็นสองพูดง่ายๆ
อ๋อ อ๋อ อ่
ผม
ก่อนนอน
า
วิธีวิธีที่ถูกต้องก็น่าจะแนะนำกันว่าเออก็จัด
เช้าสองก่อนนอนสอง
ปรับ
ให้มันเบาหน่อยแล้วกัน
ครับ
ไอ้มื้อไอ้มื้อก่อนนอนนะให้เบาหน่อย
เออใช่ใช่ใช่
ครับ
อ่า
ไอ้มื้อที่มันที่มันทำให้อิ่มโดยไม่รู้ตัวเนี่ยนะฮะ
ครับ
เออไอ้ตรงเนี้ยเราจัดเบาหน่อยแล้วก็แคปซูลเราไม่ต้องใช้สี่เม็ดหรอกถ้าเราจัดถ้าเรากินแต่พออิ่มนะ
อืม ครับ
แล้วก็ก่อนนอนก็อย่าให้กินเยอะไปผมก็ลดลงได้
อืม
เหลือสองแคปซูลต่อวันก็น่าจะได้แล้ว
อืมหืม
นะครับเพราะว่าสองปีแต่ไม่เป็นไรสองปีสี่เม็ดวันละสี่เม็ดสี่เม็ดก็คือป้องกัน โอกาสที่จะเกิดเป็นมะเร็ง แน่นอน
อืมอืม
แน่นอนเพราะว่ามันจะไปเพิ่มเม็ดเลือดขาว ที่ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นแน่นอนครับ
ครับ อย่างน้องนี่เขายังหนุ่มด้วยอาจารย์
ครับ
เริ่มทานตั้งแต่ตอนนี้ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสมดุลไป
ครับ
ต่อเนื่องได้
ก็ ก็ถ้าทานมาสี่เม็ดต่อวันเป็นเวลาสองปีนะป่านนี้ภูมิคุ้มกันเป็นแรดแล้วนะ
ว้าว
<laughs> แข็งแรงนะฮะ
ครับ
นะครับเอาละครับขอบคุณมากครับธีรวัตรครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ครับ